ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล ดีบุญมี ณ ชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับพูดถึงเรื่องดิจิทัลยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าปัจจุบันเองนะครับดิจิทัลเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่มีส่วนร่วมหรือว่ามีส่วนสำคัญการดำรงชีวิตในปัจจุบันเลยทีเดียวซึ่งบางคนหรือว่าใครหลายๆคนเองเนี่ยในสังคมไทยหรือว่าสังคมทั่วโลกนะครับอาจจะมีการเข้าถึงในส่วนของดิจิทัลหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างยากจึงเป็นการส่งผลให้เกิดการเหลื่อมล้ำนะครับในด้านของการใช้เทคโนโลยีหรือว่าการใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆการเข้าถึงในส่วนของเทคโนโลยีดิจิทัลตรงนี้เองนะครับมันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ร่วมถกกันในส่วนของวันนี้นะครับโดยในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยครับกับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชรายนนาวินรองคณบดีฝ่ายบริหารและสื่อสารองค์กรคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับในส่วนของเรื่องดิจิทัลหรือว่าเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีครับอาจารย์ว่ามันก้าวกระโดดอย่างมากจึงทำให้หลายๆคนเองคุณผู้ฟังบางคนเองหรือว่าคนที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงจนเกิดคำว่าความเหลื่อมล้ำในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นตรงนี้เองอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ กระแสแห่งดิจิตอลค่ะ คุณอู๋กำลังเคลื่อนเข้ามาทุกภาคส่วนเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นแรงกระเพื่อมอะค่ะ ที่สำคัญในโลกยุค New Normal หรือว่ายุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ครับ
ซึ่งยุคของ ICT เนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมา 20 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีผู้ที่เข้าถึง ICT เนี่ยมีข้อจำกัดค่ะเพราะว่า ICT เนี่ยนะคะ มันเหมาะกับคนที่เป็นยุคใหม่ ยุคที่ทันสมัย อย่างเช่นเด็ก Generation Alpha อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าผู้ที่มีการศึกษา
ครับ
หรือว่าผู้ที่มีรายได้ระดับปานกลางถึงรายได้สูงพอสมควรค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ตกอยู่ในภาวะที่ไม่ได้มีการศึกษา หรือว่าไม่ได้มีรายได้มากนักอะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีความเหลื่อมล้ำทางด้านดิจิทัล หรือว่าที่เขาเรียกว่า digital divide อะค่ะ
อืมตรงนี้เองมันจะเป็นช่วงอายุของ Baby Boom อะไรอย่างงี้ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
อืม
คืออย่าง Generation Baby Boom เนี่ยนะคะ บางรุ่นเนี่ยก็อาจจะใช้ LINE กันได้อยู่อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าอย่างสื่อ
ครับ
โซเชียลมีเดียบางอย่างเนี่ยก็อาจจะเข้าถึงได้ยากอะไรเงี้ยนะคะเช่นแอปพลิเคชันบางอย่างหรือว่าการเข้าถึงแบบแอปพลิเคชันที่มันมีความลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะยากสำหรับคนบางรุ่นเหมือนกันนะคะซึ่ง
อืม อืม
อาจารย์เจษฎาศิวรักษ์ค่ะเขาก็กล่าวไว้ว่าปัจจุบันนี้ค่ะกระแสดิจิทัลที่สร้างแรงกระเพื่อมเป็นวงกว้างเนี่ยนะคะมาจากยุคที่เราเรียกว่า Information and Communication Technology
อือฮึ
ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะคนก็ได้พัฒนามาให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีเป็นหลักค่ะแต่ว่าการที่เราให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีเป็นหลักเนี่ยมันก็ได้สร้างความเหลื่อมล้ำเพราะว่ามันก็จะมีคนบางกลุ่มเนี่ยนะคะหรือว่าผู้ที่ไม่มีการศึกษาเนี่ยค่ะหรือว่าผู้ที่ไม่มีรายได้ที่สูงพอสมควรเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถเข้าถึงดิจิทัลเหล่านี้ค่ะซึ่งหลายคนนะคะก็บอกว่าโควิด
อืม
-19 เนี่ยก็ส่งผลกระทบเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นนักเรียนนะคะที่อยู่ห่างไกลหรือว่า Wi-Fi เข้าไม่ถึงหรือว่าไม่มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปของตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็ยากค่ะที่จะเข้าถึงระบบการเรียนรู้ค่ะเขาบอกว่ายุคโควิดที่ผ่านมาที่เราจะต้อง work from home เนี่ยนะคะเด็กนักเรียนค่ะราว 1.3 พันล้านคนทั่วโลกนะคะไม่สามารถเข้าถึงระบบการสื่อสารทางไกลเหล่านี้ได้ค่ะแล้วก็เด็กจำนวนไม่น้อยค่ะถึงแม้ว่าโรงเรียนเนี่ยจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลค่ะแต่ว่าก็ไม่สามารถทดแทนการที่เข้าไปเรียน
อืม
onsite ได้ไม่สามารถทดแทนห้องเรียนครูหรือว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะหรือว่าสนามเด็กเล่นห้องสมุดโรงอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้นะคะทำให้เด็กเนี่ยค่ะกว่า 1.3 พันล้านคนทั่วโลกเนี่ยนะคะ ยากจนและที่สำคัญก็คือไม่ได้รับความรู้เท่าที่เขาควรจะได้รับเมื่อไม่ได้รับความรู้เท่าที่เขาควรจะได้รับก็ย้อนเข้าไปกลับสู่วงลูปเดิมนะคะก็คือภาวะความยากจนนั่นเอง
รวมไปถึงสังคมไทยด้วยเนาะอาจารย์เรื่องการเข้าถึงพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนเนี่ยที่อาจจะมีรายได้ค่อนข้างน้อยก็ต้องมีการขนขวายบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดการกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะทำให้เด็กเนี่ยหรือว่าลูกของตัวเขาเองเนี่ย ได้เข้าถึงการเรียนการสอนตรงนี้เองแต่บางครอบครัวนะครับที่อาจจะเข้าไม่ถึงหรือว่าอาจจะต้องเหมือนออกจากการศึกษาไปโดยปริยายเพราะว่าโควิด -19 ด้วย มันก็ทำให้เด็กเกิดปัญหาในวงกว้างหรือว่าเป็นปัญหาทางสังคมอย่างต่อเนื่องอีกเช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้เองอาจารย์คิดว่ามันจะทำยังไงให้ตรงนี้ให้มันหายไปได้บ้างครับอาจารย์
ค่ะจากข้อมูลนะคะของนรวยาตันจพัฒกุลค่ะก็ได้มีการอ้างนะคะถึงรายงานค่ะเรื่อง COVID-19 School Closures and Child Poverty นะคะ A Social Crisis
ครั บ
in the Making นะคะเขาก็ชี้ให้เห็นนะคะว่าการปิดโรงเรียนในระยะเวลานานๆเนี่ยค่ะมันไม่เพียงแค่ส่งผลให้เด็กนักเรียนเนี่ยที่ยากจนนะคะเสียโอกาสในการเรียนรู้นะคะคุณอู๋ แต่เราก็พบว่าบางทีค่ะ facility บางอย่างที่เราได้จากโรงเรียนเช่นนมหรือว่าอาหารที่มีคุณภาพเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ได้รับไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนที่ครอบครัวอยู่ในภาวะยากจนนะคะเขาก็มีสุขภาพที่ย่ำแย่ลงค่ะแล้วก็ยิ่งทำให้วงจรของความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันหยั่งรากลึกมากกว่าเดิมเสียอีกนะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นการขาดเครื่องไม้เครื่องมือนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์คอมพิวเตอร์สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เราจำเป็นที่จะต้องจ่ายในราคาหลายร้อยบาทอะไรเงี้ยนะคะต่อเดือนอะไรเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆนะคะคุณอู๋อย่างที่ผ่านมาอย่างคณะของสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อะค่ะ
ครับ
ก็ยังต้องมีการร่วมมือกับครูนะคะในการที่จัดหา Wi-Fi ค่ะให้กับ
อืม
เด็กนะคะที่เขาไม่มีโอกาสได้เข้าถึง Wi-Fi เพราะว่าเนื่องมาจากว่าสัญญาณ Wi-Fi ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะคะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อมาเรียนที่บ้านได้อะไรเงี้ยนะคะจะเห็นได้ว่าเด็กนักเรียนยากจนเนี่ยถ้าโรงเรียนเนี่ยไม่ช่วยเหลือเนี่ยค่ะก็จะเสียเปรียบเลยนะคะตั้งแต่ต้นแค่วิ่งไล่ตามโลกการศึกษาเนี่ยก็ไม่ทันแล้วนะคะนอกจากนี้เนี่ยเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยค่ะมันก็ยังเป็นของแพงนะคะอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ที่สามารถที่จะถ่ายทอดวิดีโอหรือว่าสัญญาณ Wi-Fi ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะก็ต้องมีราคาที่ประมาณหนึ่งไม่อย่างนั้นก็จะช้าแล้วก็ทำให้ได้ความรู้อย่างติดๆขัดๆเนี่ยค่ะ
อืม
มันก็ขวางกั้นโอกาสที่นักเรียนยากจนเนี่ยจะได้เรียนหนังสืออย่างเท่าทันและเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ควรให้ความสำคัญสมมติว่าอย่างโควิด -19 เนี่ยก็เกิดขึ้นอีกระลอกหนึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าแผนที่เราจะเปิดเรียนแบบ ออนไซต์เนี่ยมันจะสามารถที่ทำได้ตามปกติหรือไม่อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในประเทศสิงคโปร์นะคะเขาก็มีการให้สัญญาณ
อืม
Wi-Fi ฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งในประเทศเราเนี่ยในอนาคตถ้าความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากขนาดนั้นเนี่ยรัฐบาลค่ะก็อาจจะต้องคำนึงถึงการให้ สัญญาณ Wi-Fi ฟรีเนี่ยเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งของประชาชน
อืมถ้าอาจารย์พูดขนาดนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันจะดูค่อนข้างแอบยากนิดหนึ่งนะอาจารย์คืออย่างพวกเราเองถ้าอยู่ในพื้นที่เขตเมืองอ่ะผมยังรู้สึกว่าโอเคเราสามารถเข้าถึงสัญญาณ Wi-Fi ได้ฟรีในบางจุดนะครับย้ำนะครับว่าบางจุดมันไม่ได้แบบทั่วกรุงเทพด้วยซ้ำแต่ถ้าสมมุติจะขยายไปในต่างจังหวัดเนี่ยเสาสัญญาณเองหรือว่าเครือข่ายทางโทรคมนาคมเองรวมไปถึงค่ายมือถือต่างๆหรือว่าค่ายสัญญาณต่างๆเอง ตรงนี้เขาก็ต้องมีการร่วมในการบูรณาการร่วมกันถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะอย่างในประเทศจีนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีการทำ
อืม
co-partner กันนะคะระหว่างรัฐบาลนะคะแล้วก็บริษัทเอกชนเนี่ยค่ะในการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลเหล่านี้แล้วก็จัดให้เป็นสวัสดิการในการเข้าถึงต่อประชาชนคิดดูนะคะคุณอู๋ขนาดประเทศจีนที่เขากว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยเขายัง
อืม
มีจุดเริ่มต้นที่จะทำแล้วก็พยายามที่จะทำมันให้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่รัฐบาลก็จะต้องพิจารณานะคะในเรื่องของการจัดสวัสดิการถ้าหากว่าเรายังต้องมีการทำงานแบบ work from home หรือว่ามีการเรียนหนังสือแบบ work from home ค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเรื่องที่น่าตกใจค่ะว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ไม่มีคอมพิวเตอร์ที่บ้านค่ะแล้วก็กว่า 43% ของนักเรียนเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้
อืม
แล้วก็การพัฒนาทางเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยค่ะ บางทีเนี่ยเราสร้างมาในราคาที่สูงแต่จะเป็นไปได้ไหมที่หน่วยงานภาครัฐนะคะกับเอกชนเนี่ยจะร่วมมือกันในการสร้างอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีที่มีราคาที่ถูกลงดีขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าการจัดสวัสดิการในการเช่าซื้อในราคาที่ถูกหรือว่ามีการผ่อนในราคาที่ถูกหรือว่าอาจจะจัดให้ยืมอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามห้องสมุดสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยีเนี่ยค่ะอาจจะสร้างความเหลื่อมล้ำนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยค่ะที่จะลดความเหลื่อมล้ำและความไม่เท่าเทียมเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณาต่อไป
แล้วถ้าสมมติผมย่อสเกลลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ระดับจังหวัดเองแล้วกันถ้าสมมติระดับจังหวัดเองอย่างผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละพื้นที่เองเนี่ยมันสามารถดำเนินการในส่วนของแต่ละจังหวัดตัวเองได้ไหมครับ
ค่ะเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะคุณอู๋แต่ว่าอาจารย์เนี่ยก็เคยมีโอกาสนะคะได้อบรมนะคะหลักสูตรนักพัฒนา
อ่าฮะ ครับ
ของทางด้านของนายกอบต.แล้วก็นายกอบจ.นะคะของประเทศไทยเนี่ยค่ะมันก็ทำให้เห็นนะคะว่ามันก็มีความเหลื่อมล้ำในแต่ละจังหวัดเหมือนกันในงบของการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะในจังหวัดภูเก็ตอย่างเงี้ยนะคะมีประชากรแฝงเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก็ได้งบประมาณการพัฒนาเนี่ยเท่ากับจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่จริงๆอะค่ะในจังหวัดภูเก็ตเท่านั้นเองนะคะมันก็ทำให้การกระจายของการพัฒนาเนี่ยค่ะหรือว่าการแก้ปัญหาภายในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็เป็นไปได้ยากอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าบางจังหวัดที่มีปัญหามากมายอย่างเช่นสมุทรสงครามที่มีปัญหาในเรื่องของการค้ามนุษย์หรือว่าโควิด
อืม
-19 นะคะซึ่งมันก็มีประชากรแฝงเนี่ยจำนวนที่มากแต่ว่าก็ได้งบพัฒนาหรือว่านักพัฒนาทางด้านของการค้ามนุษย์อะไรเงี้ยนะคะหรือว่านักสังคมสงเคราะห์ทางด้านของการค้ามนุษย์อะไรเงี้ยนะคะที่ไม่เพียงพอต่อจำนวนปัญหาที่มันมีอยู่ในพื้นที่อะไรเงี้ยนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดหลากหลายด้านเลยค่ะรวมไปถึงแม้ว่ารัฐบาลนะคะจะมีแนวทางในเรื่องของการกระจายอำนาจนะคะไปสู่ท้องถิ่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันก็พบว่าสิ่งที่
ครับ
เป็นการที่กระจายอำนาจเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นในเรื่องของภาระงานแต่งบประมาณเนี่ยค่ะมันก็ไม่เท่าทันกับภาระงานที่พวกเขามีอยู่อันนี้ก็เป็นปัญหาหลากหลายด้านที่ได้รับเสียงมานะคะจากนายกของท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ค่ะ
อืม ครับ ครับผมตัวผมเองผมอยู่ขอนแก่นนะอาจารย์ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีขอนแก่นมันเหมือนเป็นจังหวัดทางผ่านแล้วว่าเหมือนเป็นจังหวัดอีกหนึ่งเศรษฐกิจที่มีการพัฒนาค่อนข้างมากและเติบโตเร็วพอสมควรซึ่งขอนแก่นเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เขาทำเป็น smart city ไปแล้วครับผมเลยไม่แน่ใจว่าในส่วนพื้นที่อื่นๆหรือว่าถ้าย่อยลงไปอีกในต่างอำเภออะไรอย่างเงี้ยมันจะสามารถทำได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะด้วยพฤติกรรมของประชาชนที่มีการเปลี่ยนแปลงด้วยสถานการณ์ของปัญหาเนี่ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นผู้สนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมโยงถึงกันมากขึ้น
อืม
แล้วก็การใช้ในเรื่องของการออกข้อกฎหมายอะไรเงี้ยนะคะที่ให้ความยุติธรรมให้มากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะเห็นปัญหาใหม่ๆที่เกิดขึ้นผ่านเครื่องมือออนไลน์นะคะเช่นการแชร์การไลฟ์ผ่านไลน์ผ่าน
ครับ
Facebook
อืม
ผ่าน Instagram อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะต้องมีการออกกฎหมายหรือกฎระเบียบที่เท่าทันต่อพฤติกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ
อืมตรงนี้เองมันก็เป็นการสนับสนุนเขาเรียกว่าคนกลุ่มเล็กตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนอกเหนือจากทางด้านของเรื่องการศึกษาแล้วอะครับระบบอินเทอร์เน็ตเองหรือว่าระบบทางดิจิทัลต่างๆเองมันก็จะสามารถเขาเรียกว่าอะไรสร้างอาชีพให้กับกลุ่มคนเหล่านั้นได้ด้วยอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเองเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่า แม่ค้าออนไลน์เลยครับที่มีการไลฟ์สดขายของต่างๆเนี่ยมันก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวครัวเรือนของเขาเองด้วย รวมไปถึงการพัฒนาพื้นที่ต่างๆเองนะครับผมมองว่าภาครัฐเองเนี่ยควรที่จะมีการคำนึงแล้วก็ให้ความสำคัญตรงนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วในส่วนของการปรับเปลี่ยนหรือว่าการกระจายอำนาจในส่วนตรงนี้เองเนี่ยทั้งภาครัฐแล้วก็ในส่วนของท้องที่เองครับอาจารย์มองว่า มันมีความยากง่ายแค่ไหนครับอาจารย์
ค่ะตอนนี้นะคะในหลายๆส่วนเช่นรพสตนะคะหรือว่าสพอสอย่างเงี้ยค่ะก็มีการกระจายอำนาจนะคะไปสู่ท้องถิ่นมากขึ้นแต่เราก็จะเห็นได้ว่าการกระจายอำนาจเนี่ยก็จะเป็นภาระงานที่เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่งบประมาณเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันที่จะให้อปทเนี่ยทำงานในภาระงานที่เพิ่มขึ้นในงบประมาณที่มีอย่างจำกัดค่ะแล้วก็ทางท้องถิ่นเนี่ยก็จะต้องมีการเก็บทางด้านของภาษีหรืออะไรต่างๆเนี่ยด้วยตัวเองแต่ว่าด้วยสภาวะทางเศรษฐกิจอะค่ะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันที่จะมีการจัดสรรรายได้เหล่านี้นะคะมาได้อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่รัฐเนี่ยค่ะอาจจะต้องวางแผนกันต่อไปนะคะว่าเราต้องอาจจะต้องมีการประเมินนะคะหน่วยงานซึ่งตอนนี้ก็มีการดำเนินการอยู่นะคะว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยเพียงใดนะคะที่จะ
ครับ อืม
สร้างแนวทางการกระจายอำนาจค่ะไปสู่ท้องถิ่นนะคะแล้วก็จะกระจายอำนาจอย่างไรด้วยกระบวนการอย่างไร
ครับ
หรือว่าเราอาจจะมีการเตรียมความพร้อมนะคะให้กับท้องถิ่นอย่างไรเพื่อที่จะให้เขาดำเนินการตามภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
มันดูเป็นโมเดลค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับอาจารย์แต่ด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับอาจารย์ถ้ากลับมาพูดในส่วนของเรื่องคำว่าเหลื่อมล้ำทางด้านดิจิทัลเองเนี่ยอยากให้อาจารย์ขยายความเรื่องเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำเกี่ยวกับดิจิทัลเองว่าคนที่เข้าถึงได้แล้วกับคนที่เข้าถึงไม่ได้เนี่ยมันเหลื่อมล้ำมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ค่ะยกตัวอย่างเช่นแอปพลิเคชันบางอย่างเนี่ยนะคะมันก็ต้องเข้าโดยโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนอย่างเช่นสวัสดิการจากภาครัฐนะคะในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยนะคะมันก็ทำให้คนที่ไม่มีสตังค์ที่จะสามารถที่จะซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดพกพาได้อะไรเงี้ยนะคะก็ไม่สามารถเข้าถึงสวัสดิการเหล่านั้นกลายเป็นว่าผู้ที่สามารถเข้าถึงสวัสดิการก็คือเป็นผู้ที่มีฐานะในระดับหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของรัฐบาลที่จะต้องการให้สวัสดิการเหล่านี้ค่ะเข้าถึงคนเหล่านี้อะไรเงี้ยนะคะมันก็เป็นปัญหาหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งค่ะอย่างที่คุณอู๋พูดค่ะว่าจากโลกเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยมันสร้างโอกาสให้คนมากมายไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์การเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
แต่มันก็ลดโอกาสสำหรับคนบางกลุ่มเหมือนกันอย่างเช่น เดี๋ยวนี้นะคะมีการเปลี่ยนจากผู้ผลิตไปเป็นผู้ค้า
อะฮะ
เช่นผู้ผลิตจากจีนอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะมาขายของได้เองตาม Lazada หรือว่า Shopee ในขณะที่คนไทยซึ่งเป็นพ่อค้าคนกลางเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถที่จะขายสินค้าเหล่านั้นเนี่ยที่จะสู้ราคาจากผู้ผลิตจริงๆเนี่ยที่อยู่ในประเทศจีนเหล่านี้ได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยก็ทำให้ถึงลูกค้าเป็นจำนวนมากในระยะเวลาอันสั้นแล้วก็ต้นทุนก็ต่ำลงค่ะเราจะเห็นได้ว่าสินค้าบางประเภทเนี่ยมันถูกมากเลยนะคะ
อา อื ม อืม
จนผู้ค้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางในประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะขายได้อะค่ะ
ครับ
มันก็เลยทำให้พ่อค้าคนกลางประเภทซื้อมาขายไปเนี่ยเริ่มได้รับการสั่นคลอนค่ะแล้วก็คนเนี่ยสามารถเปรียบเทียบราคาได้มากขึ้น
ครับ
ได้รับข้อมูลข่าวสารได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยก็ลดการที่จะดูหนังสือแล้วก็ไปดูสื่อออนไลน์มากกว่าทำให้ธุรกิจบางประเภทเนี่ยมันก็หายไปเช่นธุรกิจสิ่งพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เองค่ะที่ทำให้เม็ดเงินหรือว่ารายได้เนี่ยค่ะใน
ครับ
บางกลุ่มอาชีพเนี่ยก็ลดลงไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อันนี้รัฐบาลก็ต้องหันมาให้ความใส่ใจเหมือนกันว่าเราจะทำการช่วยเหลือนะคะหรือว่ามีการโคชชิ่งคนที่ประสบปัญหาเหล่านี้ค่ะให้เขาอาจจะกลายมาเป็นผู้ผลิตหรือว่าให้เขามีแนวทางที่จะสร้างธุรกิจ SME ที่สามารถดำรงชีพอยู่ได้ในยุคนี้เนี่ยได้อย่างไรนะคะเพราะอย่าลืมว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่อยู่ในภาวะความยากจนนะแต่ว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการกระจายรายได้ให้กับประชาชนในประเทศด้วย
ครับ อืมจริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์พูดมามันก็ถูกนะครับเพราะว่าหลายๆคนเองรวมไปถึงคนรอบข้างผมเองปัจจุบันเลยนะครับการที่ไปหาสินค้ามาขายในออนไลน์เองทุกวันนี้ครับเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพ่อค้าคนกลางเลยเขาแค่หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถรู้แล้วครับว่าใครเป็นผู้ผลิตสินค้ามาจากไหนแล้วก็ดีลตรงได้เลยคนที่นำของมาขายเองก็ได้มีผลกำไรมากยิ่งขึ้นจึงทำให้เกิดผลกระทบต่อพ่อค้าคนกลางด้วย แต่เหนือสิ่งใดผมรู้สึกว่าการสร้างอาชีพหรือว่าการสร้างรายได้มันก็คือการหาโอกาสอย่างหนึ่งหรือว่าหาช่องว่างแล้วก็หาสิ่งต่างๆที่จะสามารถมา drive ชีวิตหรือว่าเป็นการผลักดันในเรื่องของอุตสาหกรรมรวมไปถึงของผู้ผลิตเองซึ่งผู้ผลิตเองหลายๆคนก็หันมาผลิตเองอีกเช่นเดียวกันอย่างที่เห็นอย่างได้ชัดเลยอาหารเสริมในประเทศไทยเนี่ยผมรู้สึกว่า ค่อนข้างเยอะมากนะครับอาจารย์โดยใครที่เป็นฐานการผลิตหรือว่าเป็นบริษัทที่ผลิตอาหารเสริมเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็ยังผลิตให้กับกลุ่มคนเหล่านี้อยู่อีกเช่นเดียวกันแต่ผู้ประกอบการที่หันมาขายเองเนี่ยก็มีการหันกลับมาผลิตเองอีกเช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอาจารย์มองว่ามันต้องมีการ management หรือว่าการควบคุมปริมาณผู้ผลิตหรือว่าผู้จัดจำหน่ายไหมครับ
จริงๆแล้วอาจารย์มองว่าความสำคัญเนี่ยนะคะก็คือการควบคุมในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยค่ะคณะกรรมการทางด้านของอาหารและยาเนี่ยก็จะต้องให้ความสำคัญค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือการที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
อืม ครับ
เราก็ต้องวาง positioning ของเราเนี่ยให้ถูกต้องด้วย
อืม
ยกตัวอย่างนะคะคุณอู๋อย่างบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านภาพถ่ายเช่นโกดักอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าตัวอย่างที่ดี
มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า150ปีนะคะพนักงานมีมากกว่า 150,000 คนทั่วโลกค่ะแต่สุดท้ายก็ประกาศล้มละลายในปี 2012 ค่ะซึ่งเป็นระยะเดียวกันนะคะกับที่บริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆที่เพิ่งเปิดมาเพียง 18 เดือนนะคะที่ชื่อ Instagram ค่ะนำแนวทางดิจิตอลมาใช้ในการแบ่งปันภาพถ่ายผ่านอินเทอร์เน็ตมาให้บริการโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันก็สะท้อนให้เห็นว่า
อา
โกดักเนี่ยค่ะเขาเคยผลิตนะคะกล้องถ่ายภาพดิจิตอลค่ะแต่ปรากฏว่าทางผู้บริหารเนี่ยก็ไม่ให้ความใส่ใจค่ะเพราะว่ามองว่ามันจะเป็นการที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขาก็คือฟิล์มเนี่ยมันหายไป
ครับ
พอเขาไม่ให้ความใส่ใจเนี่ยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีบริษัทหลายบริษัทที่ผลิตกล้องถ่ายภาพดิจิตอลขึ้นมามากมายคนก็หันไปซื้อกล้องถ่ายภาพดิจิตอลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะเราจะเห็นได้ว่าการวาง positioning ของโกดักเนี่ยค่ะถ้าเขาไม่ได้วางตัวเองนะคะเป็นผู้ผลิตฟิล์มแต่เขาวางตัวเองค่ะเป็นผู้ที่เก็บภาพความทรงจำนะคะอย่างเช่น Instagram อย่างเงี้ยโกดักก็อาจจะเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลกเหมือน Instagram ก็ได้หรือว่าอาจจะไม่มี Instagram ในโลกของเราก็ได้นะคะ
อืมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการทำธุรกิจเองก็ต้องคำนึงถึงยุคสมัยที่เปลี่ยนไปแล้วก็การปรับเปลี่ยนการปรับ movement หรือว่าการพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นการที่เราต้องมีการศึกษาแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองให้ตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนไป อาจารย์ครับช่วงนี้เนี่ยเวลาค่อนข้างน้อยเลยนะครับอาจารย์จริงๆสามารถพูดคุยกันอีกได้อีกข้างหน้านะครับอยากให้อาจารย์ฝากถึงผู้ประกอบการแล้วกันอาจารย์ว่าเราควรปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยไปในทิศทางไหนได้บ้างครับอาจารย์
ค่ะสิ่งที่สำคัญก็คือการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็การคาดการณ์ในอนาคตค่ะการแข่งขันทางธุรกิจเนี่ยไม่ใช่ที่จะเป็นเรื่องของการเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาแข่งกับมนุษย์หรือว่าเอาเทคโนโลยีมาแทนมนุษย์นะคะแต่จะเป็นเรื่องในเรื่องของมนุษย์เนี่ยจะนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาสร้างความสามารถในการแข่งขันได้อย่างไรค่ะ
ครับ ครับ ครับ
รวมไปถึงการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์เองในการที่จะเอาเครื่องมือดิจิทัลเหล่านี้นะคะเป็นหัวใจที่สำคัญที่จะสร้างความท้าทายให้กับธุรกิจตัวเองเพราะฉะนั้นผู้นำองค์กรนะคะในปัจจุบันค่ะถ้าจะนำองค์กรให้อยู่รอดนะคะก็จะต้องเข้าใจค่ะตลาดที่อยู่ในอนาคตหรือว่าคู่แข่งที่อยู่ในอนาคตไม่ใช่แค่มองแค่ตลาดหรือว่าคู่แข่งที่เราเห็นในภาวะปัจจุบันค่ะ
อืม ครับ
เราต้องมองให้ได้ว่าอีก5ปีข้างหน้าอีก10ปีข้างหน้าสังคมหรือว่าโลกเนี่ยจะปรับเปลี่ยนทิศทางการตลาดหรือว่าการแข่งขันเนี่ยไปในทิศทางใดแล้วเราก็จะต้องก้าวนำทิศทางเหล่านั้นค่ะถึงจะเป็นผู้นำขององค์กรให้สามารถอยู่รอดได้ในอนาคต
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินรองคณบดีฝ่ายบริหารและสื่อสารองค์กรคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับในช่วงเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย